คุณจำเป็นต้องวางคำสอนที่รับต่อๆกันมาของมนุษย์
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ดำเนินชีวิตบนพื้นฐานของพระวจนะพระเจ้า มาระโกบทที่ เจ็ด ข้อ สิบสาม พวกท่านจึงทำให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นโมฆะ ด้วยคำสอนจากบรรพบุรุษที่พวกท่านรับและสอนต่อๆกันมา และพวกท่านก็ทำสิ่งคล้ายๆกันนี้อีกหลายสิ่ง อ่านเพิ่มเติม มาระโกบทที่ เจ็ด ข้อ หนึ่งถึงสิบสาม
ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สี่ข้อสอง ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าท่านทั้งหลายอย่าแต่งเติมถ้อยคำที่ข้าพเจ้าบัญชาท่านไว้และอย่าตัดสิ่งใดออกและถูกย้ำอีกครั้งในพันธสัญญาใหม่ ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ยี่สิบสองข้อสิบแปดถึงสิบเก้า ถึงโทษที่ร้ายแรงของการเติมแต่ง หรือตัดพระคัมภีร์ออก คนที่เคร่งศาสนาต่างๆจะฉับไวมากในการสังเกตคำบัญชาของพระเจ้าที่จะไม่ตัดทอนพระคัมภีร์แต่ดูเหมือนว่าบัญญัติที่ไม่ได้เขียนถูกเพิ่มเติมลงไปในพระคัมภีร์เป็นสิ่งที่รับไม่ได้ พวกเคร่งศาสนา จะกำหนดสิ่งที่ทำได้และทำไม่ได้เพิ่มเติมเข้าไป ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถูกพบในพระคัมภีร์เลย พวกฟาริสีหน้าซื่อใจคดจะเพิ่มกฎบัญญัติที่มักจะเกี่ยวข้องกับการแสดงออกภายนอก เราจำเป็นที่จะต้องระลึกไว้ว่าการเพิ่มเติมพระบัญชาของพระเจ้านั้น แย่พอๆกับการเอาถ้อยคำนั้นออกไปจากพระวจนะ พระบัญชาของพระเจ้ากับคำสอนที่รับต่อๆกันมาของมนุษย์ต้องถูกแยกออกจากกันให้ชัดเจน ความพยายามใดๆที่จะทำให้สองสิ่งนี้อยู่ในระดับเดียวกัน จะทำให้ถ้อยคำของพระเจ้านั้นขาดประสิทธิผลในชีวิตของคุณ คุณจำเป็นต้องวางคำสอนที่รับต่อๆกันมาของมนุษย์และกลับมารักษาพระบัญญัติของพระเจ้า ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมอพยพบทที่ยี่สิบข้อสาม พระวจนะจะไม่เป็นประโยชน์เลยกับใครที่ไม่ได้เชื่อในพระวจนะ และแม้การที่มีคนไม่เชื่อในพระวจนะ ก็ไม่ได้ทำให้พระวจนะของพระเจ้าสูญเสียฤทธานุภาพ ในวันนี้ลองใคร่ครวญว่าคุณได้ทำสิ่งต่างๆที่เป็นฝ่ายวิญญาณ ความเชื่อและการกระทำของคุณได้อยู่บนพื้นฐานของถ้อยคำของพระเจ้าหรือประเพณีของโบสถ์หรือนิกายของคุณ จงจำไว้ว่ามีเพียงพระวจนะพระเจ้าที่มีพลานุภาพที่จะช่วยกู้คุณรักษาคุณ ทำให้คุณมั่งคั่งและให้สันติสุขและความชื่นชมยินดีแก่คุณ
ทำสิ่งต่างๆที่เป็นฝ่ายวิญญาณ ความเชื่อ และการกระทำของเรา โดยอยู่บนพื้นฐานของถ้อยคำของพระเจ้า
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอถ่อมใจต่อพระองค์ ยอมรับพระวจนะของพระเจ้า โดยไม่ตัดทอน และเพิ่มเติมความคิดของมนุษย์เข้าไป เพื่อความเชื่อของลูกจะตั้งอยู่บนหลักที่ถูกต้อง ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน